องครับมาถึง EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ จะมีการอธิบายนะครับเกี่ยวกับคุณสมบัติของเซลล์นะครับก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของการคำนวณเนาะนะครับเอ๊ะทำไมถึงต้องเรียนคุณสมบัติของเซลล์ครับน้องๆดูดีๆนิดนึงเนาะตรงคุณสมบัติของเซลล์เนี่ยดูตามสไลด์ตามตัวอย่างนี้เลยนะ พี่ขออนุญาตขยายให้น้องดูนิดนึงนะครับ คุณสมบัติของเซลล์นะครับเราจะพูดถึงนะครับว่าในแต่ละเซลล์เนี่ยใน Excel นะครับมันจะสามารถที่จะ สร้างนะครับตัว format ต่างๆหรือว่ารูปแบบต่างๆเนี่ยได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเช่นเราอยากได้ รูปแบบวันที่หรือว่ารูปแบบของเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่พอเวลาเราพิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเราสังเกตดูไหมมันจะมีขีดอยู่ตรงกลางใช่ไหมหลายๆขีดเป็นช่องๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอยู่ตรงนี้แหละตรง format cell นั่นเองนะครับหรือไม่ก็เป็นในรูปแบบของตัวเงินนะครับหรือว่ารูปแบบของเวลานะครับหรือว่าเป็น text ที่เราจะกำหนดไว้นะครับมันจะอยู่ในรูปแบบของ format cell นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลงมือทำในรูปแบบของ format cell กันเลยดีกว่านะครับซึ่งในรูปแบบของ format cell เนี่ยถ้าน้องๆทำไปเนี่ยน้องๆอาจจะเคยเจอตัวอย่างเนาะบางตัวอย่างนะครับที่พอเวลาเราพิมพ์ยอดขายแล้วตัวเลขในยอดขายมันปรากฏเป็นเลขรูปแบบแบบเนี้ยที่มองเห็นอยู่ในหน้าจอแบบเนี้ยนะครับวิธีการแก้ไขคือเราก็ต้องไปตั้งค่านะครับ format cell นะครับก็คือลากดังแล้วก็คลิกขวาเลือกคำว่า format cell นะครับหรือว่ารูปแบบเซลล์นะครับผมก็แล้วก็ไปตั้งค่าให้มันเป็นตัวเลขตามต้องการนะครับตัวเลขเนาะตามต้องการได้เลยทีนี้เดี๋ยวเรามาลองตัวอย่างกันดูก่อนนะครับเปิดขึ้นมานะฮะ พอเวลาเราเปิด ตัว Excel ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะฮะถ้าน้องๆอยากจะใช้งาน format cell เนี่ยนะครับอย่าง EP ที่ผ่านมาเนี่ยพี่บอกว่าให้ไปที่เมนูหน้าแรกแล้วมันจะอยู่ทางด้านบนถูกไหมตรงนี้เนาะอันนี้คือคุณสมบัติของเซลล์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเรียกจากตรงนี้ได้เลยเหมือนกันแต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยมันมี format อื่นอีกไหมนะครับถ้าน้องๆเลือกจากตรงนี้ไปปุ๊บมันจะมีเมนูอยู่ล่างสุดที่เขียนว่ารูปแบบตัวเลขเพิ่มเติม อันนี้ก็คือการจัดรูปแบบเซลล์หรือว่า format cell นั่นเองนะครับที่จะเรียกผ่านตรงนี้ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากเรียกผ่านตรงนี้เราสามารถคลิกขวาช่องเซลล์ใดก็ได้เนาะแล้วเลือกคำว่าจัดรูปแบบเซลล์มันก็จะปรากฏนะครับตัว จัดรูปแบบเซลล์ขึ้นมาทางนี้มันก็จะมีเหมือนกับข้างบนเหมือนกับ EP ที่ผ่านมาเลยว่ามันจะมีประเภททั่วไปนะครับประเภทตัวเลขสกุลเงินเห็นไหมลองสังเกตตัวเลขกับสกุลเงินมันจะมีตำแหน่งทศนิยมบอกเราว่าต้องการกี่ทศนิยมถูกไหมฮะ บัญชีเห็นไหม วันที่ก็จะมีให้เราเลือกนะสังเกตไหมบางทีก็จะเก็บตัววันที่ไม่เหมือนกันอย่างเมื่อ EP ที่แล้วพี่สอนเก็บวันที่เป็นอะไรฮะเป็นวันทับเดือนทับปีเนาะแต่ถ้าสมมติใครบอกว่าอุ๊ยอยากจะเก็บเป็นปีพศทำยังไงล่ะในตัวอย่างมันมีแต่ปีคศน้องมาดูสังเกตตรงนี้ลูก ตัวอย่างเนี่ยเป็นคศหมดเลยถ้าเราจะเก็บตำแหน่งนะครับวันที่ตัวปีพศเนี่ยให้ตัวคศเนี่ยให้เป็นพศนะหนูมาดูตรงนี้ลูกชนิดของปฏิทินมันขึ้นคำว่า เกกอเรียนเกกอเรียนเนี่ยมันจะเป็นปฏิทินประเภทของคศ ถ้าเราจะทำให้เป็นพศพศก็ย่อมาจากพุทธศักราชเราก็เปลี่ยนเป็นพุทธศักราชครับเห็นไหมมันจะเป็นเลขพศให้เราแล้วนะครับเป็นเลขพศให้เราแล้วเราก็สามารถที่จะมาเลือกตั้งค่าตรงนี้ได้ว่าเราจะเก็บข้อมูลแบบไหนรูปแบบแบบไหนนะฮะเป็นแบบนี้เนาะเรามาดูในส่วนของเวลาบ้างนี่ในส่วนของเวลาเห็นไหมเวลาส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้เก็บอะไรมากมายเนาะ format มันก็จะอยู่ตามนี้นะครับเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์เป็นมีทศนิยมกี่เปอร์เซ็นต์ก็ดูตรงนี้เนาะเศษส่วนเห็นไหมเศษส่วนนี้นะเรามาดูส่วนใหญ่เศษส่วนเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับเชิงวิทยาศาสตร์ก็เป็นทศนิยมข้อความก็จะเป็นแบบข้อความธรรมดาพิเศษก็จะเป็นแบบหมายเลขโทรศัพท์ในเนี้ย อันนี้คือหมายเลขโทรศัพท์ไอ้ตัวอย่างตัวนี้นะมันเป็นตัวอย่างที่ตัวระบบกำหนดมาให้ซึ่งบางทีเราไม่ได้ใช้แบบนี้เนาะมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นของต่างประเทศแต่ดูหมายเลขประจำตัวประชาชนดีๆเห็นไหมมันเก็บไม่มีขีดนะแต่มันว่ามันเว้นว่างตรงขีดไว้เห็นปะมันก็จะเป็นรูปแบบประชาชนของคนไทยเลยเห็นไหมเป็นแบบนี้เลยเนาะ เราก็สามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้หรือถ้าเราอยากจะกำหนดเองลูก ถ้าเราอยากจะกำหนดเองเนี่ยนะมันก็จะมีตัว template ให้เราเลือกเยอะเหมือนกันเลยเห็นไหมแบบนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะเราก็สามารถที่จะเลือกกำหนดตรงนี้ได้นะครับทีนี้เราจัดรูปแบบเซลล์มีแต่จัดรูปแบบคุณสมบัติของเซลล์อย่างเดียวหรอไม่นะครับน้องมาดูตรงนี้ อันนี้เป็นสำหรับคุณสมบัติประเภทตัวเลขตัวอักษรหรือรูปแบบนะมาดูที่แถบเมนูที่2การจัดแนว น้องๆสังเกตดูตรงนี้นะสมมติว่าดูตรงคำว่าเงินเดือนนะพี่คลิกคำว่าเงินเดือนนะแล้วก็เลือกจัดรูปแบบเซลล์พี่บอกว่าอยากจะให้เงินเดือนอ่ะมันเอียงหน่อยถ้าใน Word เราทำได้ไหมทำได้เนาะในนี้ก็ทำได้เหมือนกันใน Excel มาเลือกตรงการจัดแนวลูก เห็นตรงช่องการวางแนวไหมเราแค่เอาเมาส์ลากไอ้จุดแดงๆขึ้นไปทางด้านบน ขึ้นไปทางด้านบนกดโอเค เงินเดือนเราก็จะเอียงละเห็นไหม จัดง่ายไหมจัดง่ายเนอะเรากลับไปเหมือนเดิมนะฮะกลับให้มันมาเหมือนเดิม นี่ตรงนี้มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วตรงนี้ทำอะไรได้บ้างตรงนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะคลิกขวาใหม่นะครับรูปแบบเซลล์ครับนอกจากการจัดแนวแล้วนะครับมันก็จะมีตรงนี้การควบคุมข้อความมีตัดข้อความมีผสานเซลล์ตอนนี้มันเมื่อ EP แรกเราผสานเซลล์กันไปใช่ป่ะมันก็จะติ๊กคำว่าผสานเซลล์ ถ้าตัดข้อความมันจะเหมือนกับช่องนี้ลูกเนี่ยที่เรามีประโยคยาวๆก็คือการตัดข้อความนั่นเองนะฮะมาดูตรงฟอนต์บ้างฟอนต์นี่ก็จะเหมือนกับของ Word เลยก็คือเลือกขนาดฟอนต์นะครับเลือก คุณสมบัติสีต่างๆเลือกตัว รูปแบบฟอนต์ว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะมาดูตรงเส้นขอบลูกใครที่ทำตารางใน Excel นะครับทำตารางใน Excel เนาะแล้วต้องแบบระบุเส้นขอบนะครับเช่นอย่างเนี่ยเป็นเส้นขอบที่พี่เคยลากไว้เนี่ยเลยน้องเคยสังเกตไหมลูกตรงเส้นขอบตรงนี้เป็นหนาแต่ตรงข้างในเป็นเส้นประหมดเลยแล้วเขาทำยังไงมันอยู่ตรงนี้ลูกนี่เราลองลากดำดูนะลองลากดำดูคลิกขวาลูก จัดรูปแบบเซลล์ เห็นไหม เห็นไหมมันจะมีคำว่าภายในหนูเลือกภายในนะภายในคืออะไรเนี่ยก็คือไอ้พวกเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยภายในตรงเนี้ยนะแล้วหนูก็เลือกเป็นชนิดเส้นประดูซิมันเป็นไหม มันไม่เป็นใช่ไหมอันนี้เอาใหม่ คลิกขวานะครับ นี่จัดรูปแบบเซลล์นะฮะหนูเลือกเส้นนี้เลือกภายในก่อนเลือกเส้นนี้ต้องเป็นนี้ นี่เห็นปะให้เราเลือกเส้นก่อนชนิดของเส้นก่อนแล้วเราก็มาเลือกจิ้มตรงเส้นที่มันเป็นตัวอย่างตรงนี้นะครับนี่นะกดโอเค เห็นไหมมันก็จะเป็นเส้นปะอยู่ทางข้างในแล้วนะครับง่ายไหมอันนี้คือการจัดรูปแบบเซลล์นะครับคลิกขวาอีกทีนึง จัดรูปแบบเซลล์ครับมาดูตรงนี้การเติม เมนูการเติมนี้ก็จะเป็นพวกสีลวดลายนะครับสีลวดลายการป้องกันก็จะมีการล็อกการซ่อนไว้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนใน EP ต่อไปเนาะนะครับอันนี้พอจะได้ไหมครับเกี่ยวกับการจัดรูปแบบเซลล์นะครับการจัดรูปแบบเซลล์เนาะจริงๆแล้วการจัดรูปแบบเซลล์เนี่ยมันมีอีกหลายแบบเลยนะครับแต่ที่เราจะใช้อยู่บ่อยๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ที่พี่บอกไปนะครับผม ทีนี้มันจะมีจัดรูปแบบเซลล์ตามเงื่อนไขอีกน้องสังเกตดูตรงเมนูหน้าแรกด้านบน ตรงกลางเนี้ยมันจะมีการจัดรูปแบบเซลล์แบบตามเงื่อนไขนะฮะแบบตามเงื่อนไขเนาะในนี้มันสะดวกมากเลยนะครับสมมติว่าตรงนี้นะสมมติว่าตรงนี้นะ อันนี้พี่จะทำตัวเงินเนาะ เป็น200 100 1,000 20 30นะครับ800 8,000นะฮะ7 ตรงนี้นะสมมตินะ ฟังก์ชันเนี้ยมันใช้เอาไว้ทำอะไรมันบอกอยู่แล้วว่าจัดรูปแบบตามเงื่อนไขลูกอย่างเนี้ยเรามาดูก่อน เงื่อนไขแรกก็คือถ้าสมมุติว่าเราจัดรูปแบบแบบตามเงื่อนไขเนี้ยนะนี่ แบบเนี้ยพี่จะใช้บ่อยตอนที่เราทำงานเนี่ยเราจะทำงานเราจะใช้บ่อยคืออะไรรู้ป่ะค่าที่ซ้ำกันค่าที่ซ้ำกันเขาจะบอกว่าเฮ้ยมีค่าที่ซ้ำกันอยู่ในนี้มั่งไหมไฮไลท์ให้ฉันดูหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองดูนะ สมมุติว่าอันนี้มานะ แล้วก็ มานะ แล้วก็ มานี มานี นี่ดูนะเราบอกว่าเฮ้ยเราจะจัดว่ารูปแบบซ้ำกันเนี่ยให้หาชื่อที่ซ้ำให้หน่อยไฮไลท์ชื่อที่ซ้ำให้ตรงนี้นะจริงๆแล้วมันถ้าไฮไลท์ชื่อซ้ำเนี่ยมันจะซ้ำเต็มเลยถูกป่ะแต่เราจะดูซิเราจะทดลองดูซิอย่างมานะวันดีมานะวันดีมานีมานีเนี่ยมันจะไฮไลท์ให้เราด้วยไหม นะครับเราก็ทำไฮไลท์เลยครับ B กับ C เนาะคุมไปนะครับจัดรูปแบบตามเงื่อนไขครับเลือกค่าที่ซ้ำกันนี่ค่าที่ซ้ำเนี่ยเราก็บอกว่าเอาค่าที่ซ้ำนะเอาค่าที่ซ้ำเติมอะไรครับสีแดงอ่อนด้วยข้อความสีแดงเข้ม หรือเราจะทำการเติมสีแดงอ่อนหรือข้อความสีแดงหรือเส้นขอบแล้วแต่ว่าเรากำหนดได้เลยนะครับพี่ขอเป็นการเติมสีแดงอ่อนละกันกดตกลง พวกเนี้ยมันซ้ำหมดนะมันซ้ำหมดถ้ามันซ้ำหมดอ่ะลองสมมติว่าสมมตินะ เห็นไหมดีจังเนี่ยมันเพิ่งมีแค่ชื่อเดียวและมันไม่ซ้ำอ่ะดีจังนามสกุล เห็นไหม ชื่อพวกเนี้ยวันดีวันดีมานีเนี่ยมันซ้ำแต่ดีจังมันไม่ได้ซ้ำเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้ไฮไลท์สีแดงให้เราเห็นไหมอันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับตรวจสอบว่าเฮ้ยเราพิมพ์ข้อมูลซ้ำหรือเปล่าหรือว่ามีชื่อคนใดซ้ำมาลงทะเบียนซ้ำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เราก็จะสามารถดูตรงนี้ส่วนการไล่ระดับสีเนี่ยการไล่ระดับสีเนี่ยนะครับก็จะใช้ ต่างๆนานาของเราแล้วแต่ว่าเราจะสร้างกฎอะไรขึ้นมานะครับตรงนี้เนาะส่วนใหญ่แล้วเราจะไล่ระดับสีที่เป็นตัวเลขตัวเลขมากก็จะให้สีเข้มตัวเลขน้อยก็จะให้สีอ่อนนะครับลองดูนะ พี่ไฮไลท์นิดหนึ่งตรงนี้นะ แล้วก็ไปดูตรงระดับสีนะตรงระดับสี นี่ ตรงระดับสี เห็นไหม ถ้าเราเลื่อนดูเนี่ยมันก็จะเริ่มมาให้แล้วเนี่ยเห็นไหมถ้าค่ามากถ้าเลือกอันเนี้ย ระดับขาวไปแดงนะครับก็คือถ้าค่ามากเนี่ยมันจะเป็นสีขาวถ้าค่าน้อยสุดมันจะเป็นสีแดงมันจะไล่ระดับลงไปนะครับเราก็สามารถที่จะมาเลือกตั้งตรงนี้ได้เหมือนกันตามเงื่อนไขเลยเนี่ยดูตรงกดเพิ่มตรงนี้นะครับน้องก็ดูนะว่า ค่าที่ต่ำสุดเราจะให้เป็นสีอะไรค่าที่สูงสุดจะให้เป็นสีอะไรมันก็จะไล่ระดับกันไปตรงนี้นะครับเนาะง่ายไหมอันนี้เป็นคุณสมบัติของเซลล์พอคร่าวๆที่เราจะเอาไว้ใช้นะครับนะเอาไว้ใช้ในการทำงานของเรานั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปใน EP ต่อไปนะครับ EP ต่อไปเนี่ยนะครับผมเราจะมาการคำนวณนะครับการคำนวณเนาะนะฮะที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับผมโอเคงั้น EP นี้ไว้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ